เนี่ยเบ่งบานเหมือนกับดอกบัวเนี่ย จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย เรามาพิมาพิจารณาขึ้นมานี่ว่า จริงๆการก่อสร้างปราสาทหินในแต่ละยุคในแต่ละในในในแต่ละครั้งเนี่ย คือกว่าจะเอาหินเนี่ยออกมาจากบ่อจากเหมืองเนี่ย แล้วก็มาตัดลำเลียงเนี่ย มันสุดยอดของความยากนะ มันสุดยอดของคำว่า คือมันมีเทคนิคหลายต่อหลายอย่างด้วยกัน และ หินแต่ละก้อนเนี่ยมันสลับซับซ้อนกว่าจะแยกมันมาได้ แล้วเราเรามาพิจารณาดูซิว่า แปดปีเต็มๆเนี่ย โอ้ยังไม่ถึงแปดปีดอกน่าจะเจ็ดปีครึ่งแล้วแหละเพราะมันยังไม่หมดพรรษา เกือบแปดปีนะเนี่ยนี่ สีหนครที่กำลังญาติโยมเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ย มันจะล่วงเข้าแปดปีมาแล้วท่านนับเป็นหินเป็นก้อนๆนี้มันจะประมาณเท่าไหร่ แต่ท่านนับอีกประมาณสองร้อยกว่าปีเนี่ย ยุคสองห้าร้อยคนยุคสามหนึ่งพันคน แต่ตอนนี้นับเผื่อๆไปร้อยเจ็ดสิบกว่าคนแต่คนสนับสนุนนี่นับไม่ได้ เพราะว่าวันหนึ่งในแต่ละวันในแต่ละเวลานี่เนี่ย ก็นับไม่ได้นะเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยมันมากประมาณเท่าไหร่ ฉะนั้นญาติโยมที่เดินทางมาเนี่ย ในอาณาจักรศรีหนครแห่งนี้เนี่ยไม่ว่าเราจะทำบุญส่วนไหนก็แล้วแต่ ปัจจัยเงินทองเหล่านี้เนี่ยเป็นไปเพื่อการก่อสร้าง ไม่ว่าจะเป็นกาแฟไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ เพราะลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าบุคคลผู้ขายนี้เนี่ยยอมยอมลาออกจากงานนะ ยอมลาออกจากงาน เขามาจำหน่ายสินค้าเนี่ยเพื่อประสงค์และอีกอย่างหนึ่ง คือทางวัดไม่มีป้ายเขียนโฆษณา ปู่ทวดเนี่ย คือปู่ทวดเองเนี่ยท่านก็มีชื่อเสียงอยู่นะแต่ว่าตัวเป็นๆของท่านนี่ก็ไม่เห็นหรอก แต่ถึงเวลาท่านก็จะเหาะมาหน่อยนึง แล้วก็มาบอกความในใจว่า โครงการของมึงเนี่ยมันใหญ่เกินมันใหญ่แต่มันไม่ใช่ใหญ่เกินหรอกก็เพราะมันใหญ่ในอนาคตเนี่ย เออแต่ว่าเราก็มาคุยเอาไว้ก่อน คือปู่ทวดเนี่ยท่านเหาะวิวมาเลยอ่ะมาถึงก็บอกว่าเฮ้ยแก้วเอ้ยเนี่ยโครงการของมึงเนี่ยมึงรับมาเนี่ยมันใหญ่เกินตัวนะ บารมีของมึงเนี่ย นิดเดียวเอง ปู่กลัวว่ามึงเนี่ยมันจะเหนื่อยตายก่อนปู่ก็เลยอยากจะมาแบ่งเบาภาระมึงเนี่ย อนุญาตให้มึงเนี่ยออกเหรียญปู่ได้เลยเดี๋ยวปู่จะมาอธิษฐานจิตให้ พอมาคิดมาคิดไปแล้วก็ถามท่านว่าเอาแล้วปู่นิสัยของผมไม่เคยออกเหรียญนะป้ายผมก็ไม่อยากจะเขียนด้วย แต่ผมก็จะสร้างอย่างนี้แหละเพราะว่าใจมันเขาเรียกใจมันใจมันอยากสร้างนะ เออนะมึงทำไปอย่างนี้แหละ เพราะว่าลูกหลานปู่เนี่ยคือเขาเรียกว่าลูกหลานปู่บารมีของปู่เนี่ยมากกว่ามึงอีก เพียงแต่แค่ออกข่าวไปอย่างนี้แหละ คนทั้งหลายที่เขาศรัทธาปู่ปู่มาแต่เดิมแล้วเนี่ยเป็นทุนอยู่แล้วเนี่ย เขาจะไม่ปฏิเสธ เขาก็จะมาบูชาไป อันนี้ก็คือหมายความว่าความในใจของปู่ทวดนั้นเนี่ยท่านได้อธิบายเอาไว้อย่างนี้ ฉะนั้นเวลาญาติโยมเนี่ยเดินทางมาบนแผ่นดินศรีหนครนี้เนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่าหนึ่งป้ายใหญ่ๆนี่ไม่มีหรอก ป้ายโฆษณาป้ายอะไรจริงๆจังๆนี่ไม่มีหรอก แต่ไอ้ที่ทำไปในลักษณะอย่างนี้เนี่ยประสงค์ก็เพื่อต้องการอยากจะ เอาอย่างยกตัวอย่าง อย่างดอกไม้นี่ก็คือกันเอาเจ้าของสวนเข้ามาเห็นเขาก็บอกว่าหลวงพ่อ เดี๋ยวโยมจะภาวนาสวนดอกไม้นี้ไป ปัจจัยเงินทองจำหน่ายแล้วเนี่ยก็มาสร้าง ถามว่าคนงานร้อยเจ็ดสิบกว่าคนเนี่ยมันเยอะไหมมันก็เยอะนะแต่ว่ามันจะเป็นคนงานฟรีซะมากกว่า มันเราเราไม่ได้จ่ายค่าแรงนะส่วนจ่ายค่าแรงบาง เขาเรียกใหญ่ๆมันจะเป็นของบริษัท ทางวัดก็ไม่ได้จ่ายค่าแรงมากหรอก แต่ถ้าเดือนหนึ่งเนี่ยถ้าสมมติว่าจ่าย อย่างสมมติว่าถ้าจ่ายจริงๆก็ประมาณล้านห้าแสนเนี่ยเราจะจ่ายแค่สี่แสนเท่านั้นแหละ อืม ไอ้ล้านกว่าบาทนี้เนี่ยเราก็ประหยัดประหยัดยังไงเพราะว่ามันเป็นจิตอาสา แต่ถามว่างานเนี่ยมันหนักไหมมันก็หนักอยู่หนักอยู่ แต่ว่าบุคคลเหล่านี้เนี่ยมันเหมือนกับคล้ายๆว่ามันหมดเวลาของการอยู่ทางโลก แต่ละคนแต่ละคนเนี่ย คือแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยมีทั้งความรู้อยู่ครอบครัวก็มีอยู่แต่ถึงเวลามันอิ่มจริงๆนะ พอมันอิ่มแล้วมันไม่อยากจะถามเลยว่าชีวิตของทางโลกไม่ต้องมาบรรยายหรอกข้าจบมาหมดแล้ว แต่เพียงแต่แค่ว่าข้ายังไม่จบในเรื่องทานบารมี มันก็เลยกลายมาเป็นว่าพระที่เราสร้างบุญสร้างบา พระที่มาบวชอยู่อย่างเงี้ยแต่ก่อนเขาก็ไม่ได้บวชหรอกแต่ก่อนเขาก็เป็นนี่แหละเป็นลูกศิษย์วัดนี่แหละ มาช่วยวัดอย่างนี้นี่แหละมาช่วยวัดช่วยไปช่วยมาก็เลยออกบวชเลย แต่มันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะว่า พระเหล่านี้เณรเหล่านี้เนี่ย เขาไม่โหยหาทรัพย์สมบัติ เขาไม่เคยมาถามนะว่าหลวงพ่อผมไม่มีเงินใช้หลวงพ่อครอบครัวผมลำบากเดือดร้อนไม่มีหรอก คือเขาไม่มี มันดีไปอย่างนี้เนี่ยนะมันดีไปอย่างนี้แล้วยศถาบรรดาศักดิ์ไม่ต้องไปถามถึงพวกเขาหรอก เออจีวงจีวรนี่ไม่ต้องมาถวายหรอกเพราะว่าไม่เขาเรียกว่าร้อยปีนี่ก็น่าจะขาดอยู่หรอกเพราะเขาไม่เคยใส่สักที เพราะว่า เออจีวงจีวรไม่ต้องไม่ไม่ต้องซื้อมาหรอกเด้อ เอาปัจจัยเงินทองในการซื้อจีวรเนี่ย มาหยอดตู้ก็พอแล้ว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 ปัจจัยเงินทองเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะนำไปซื้อน้ำมันบ้าง นำไปซื้อขนมปังบ้างตอนเช้าๆนี้เนี่ยแล้วก็มาซื้อกาแฟบ้าง คือมันจะได้ไปเติมในส่วนนั้นเนี่ย ประสงค์ก็เพื่อต้องการอยากจะให้ คือความฝันของชัยวรมันที่เจ็ด แต่จริงๆเนี่ยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดท่านทราบอะไรมาท่านรู้อะไรมาเนี่ยตัวหลวงพ่อเองเนี่ย ก็ไม่ค่อยจะรู้เอาเป็นจริงเป็นจังหรอก แต่มันก็มีอยู่สิ่งหนึ่ง คือของเทวาเนี่ยเขาเรียกมหาเทพเนี่ยเขาเปิดให้เรารู้ว่า สีหนครแห่งนี้เนี่ย มีบุญสัมพันธ์กันกับเกศาธาตุขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยถึงห้าพระองค์ด้วยกัน และในประมาณพันปีนั้นเนี่ยชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยโอ้โหท่านขยันขยอหลวงพ่อเสียเหลือเกินเลย ขยันขยอเลยว่ายังไงก็ต้องสร้าง พนมรุ้งเนี่ยมันจะเล็กจะน้อยช่างหัวมันปล่อยมันซะเลยเอาปล่อยมันทิ้งไปมันไม่ใหญ่ไม่โตก็ช่างมัน แต่แผ่นดินนี้ยังไงก็ช่างจะต้องทำการก่อสร้างให้เทียบเท่ากันกับเมืองอินทปัตนคร แต่ถ้ามันเทียบไม่ได้นะให้มันเล็กแค่นิดเดียวก็พอ เออ ให้มันเล็กแค่นิดเดียวก็พอถ้ามันใหญ่ไม่ได้นะให้มันเล็กนิดเดียวก็พอ ปรากฏขึ้นมาว่าไอ้ข่าวการก่อสร้างเนี่ยปราสาทหินแห่งเมืองสีหนครนี้เนี่ยมันแพร่กระจายออกไป โอ้โหผู้นำของประเทศเขมรนี่เดือดดาลเลยนะ อ้าวเรียกทศกัณฐ์มาเลย เอาเรียกนั่นเรียกนี่มาเลยเอาจริงๆจังๆมาเลยนะ ศาลโลกศาลเปาเปิดทำการเดี๋ยวนี้เราจะไปฟ้องว่าพระแดงนี่กำลังทำการ เอ่อทำการเปลี่ยนระบบเขาเรียกว่าเปลี่ยนภูมิศาสตร์ ของประเทศของประเทศเราอะ เปลี่ยนภูมิศาสตร์ของประเทศเราแล้ว ศาลเปาเปิดเอาศาลโลกเปิด ปรากฏขึ้นมาว่าเอามันก็โฆษณาคือกันนั่นเนี่ยมันก็โฆษณานะ เออหลายปีมาแล้วแหละเรื่องเหล่านี้มันก็เคยปรากฏขึ้นนะ ไอ้ที่เขมรมันพูดอย่างงี้อย่างงี้นะไม่ใช่ว่ามันไม่มานะมันมาคือกันนะ เพียงแต่แค่ว่าหลวงพ่อนี่ยังไม่ลำเลิกมันแค่นั้นเอง <laughs> ยังไม่โวยวาย <laughs> เดี๋ยวถ้ามันพูดงี่เง่าขึ้นมาอะไรจะเสียประจานมันโดยคำพูดสักหน่อยหนึ่งจะประจานให้คนทั้งโลกเขาเข้าใจเลยว่า ไอ้นี้มันทิ้งท้ายมาให้ข้าคิดอย่างนี้ข้าก็เลยเอาความคิดมา แต่พอตมาเห็นบรรดาญาติโยมทั้งหลายรวมทั้งปู่ย่าตายายเนี่ยบางทีก็คนแก่ๆนะถือไม้เท้าก็มีนั่งรถเข็นก็มีเนี่ย คือคือยายเหล่านี้เขาไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวนครวัดนครธม อันเป็นดินแดนของพระศรีอเมตไตรหรอก แต่เชื่อไหมว่าการก่อสร้างเพียงแค่เริ่มต้นอย่างนี้เนี่ย มันทำให้ปู่ย่าตายายเนี่ย <coughs> ซึ่งแก่แล้วเนี่ยสามารถนั่งรถเข็นมาได้ <laughs> แล้วก็พาลูกพาหลานมาได้อะ พอตมาเห็นปั๊บเนี่ย พวกยายๆทั้งหลายเนี่ยแกก็ยกมือไหว้อย่างนั้นอย่างนี้ แกมีความเชื่อยิ่งกว่าเราอีกนะ ขนาดหลวงพ่อเป็นผู้สร้างจริงๆเนี่ยหลวงพ่อเป็นผู้สร้างจริงๆเนี่ยเจดีย์หลวงพ่อยังไม่ค่อยยกเลยนะปีหนึ่งยกทีหนึ่ง <laughs> เออแต่ยายเหล่านี้เนี่ยมาครั้งแรกปั๊บนี่ยกเลยเนี่ยก็แสดงว่าเขามีความศรัทธามากกว่าเราอีก เขามีความเชื่อมากกว่าเราเขามีเขามีศรัทธามากกว่าเรา แต่ยังว่าแหละทำไมถึง ทำไม อุปนิสัยอย่างของหลวงพ่อเนี่ยจึงจึงจึงพูดอย่างนี้ออกมาเนี่ยก็อย่างที่ว่าแหละหนึ่ง คือสไตล์ของพวกวรมันเนี่ยชอบสร้าง ชอบสร้าง คือชอบเก็บเอาตำนานอันยิ่งใหญ่เนี่ยมาเล่าให้ลูกหลานทั้งหลายให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง โปรโมทก่อนเลย พอแต่เข้าตาจริงๆแล้วเอาเลยสร้างเลย ในขณะที่เราสร้างอยู่นี้แหละมันจะเกิดความอิ่มไปเพราะทรัพย์สมบัติก็หมดไปแล้วอะไรอะไรก็หมดไปแล้วบ้านช่องที่อยู่อาศัยก็หมดไปแล้ว มันจะเกิดความอิ่ม พออิ่มขึ้นมาสายตาก็เลยมองแต่ปราสาทหินซะเลยมองแบบไม่ได้ไปโหยหาสิ่งใดหรอก <laughs> เอออันนี้สำหรับผู้สร้างนะ อ่า แต่ทีนี้บางทีเนี่ยหลวงพ่อก็เห็นบรรดาญาติโยมทั้งหลายปู่ย่าตายายนี่เนี่ย พอเห็นขึ้นมาปั๊บเนี่ย เราถึงรู้เลยเลยว่ามันจะต้องโตกว่านี้อีกและจะต้องโตให้มากด้วย เพราะต้องการอยากจะแบ่งเบาภาระความอัดอั้นตันใจเนี่ยของปู่ย่าตายายเนี่ยอยู่ๆก็ไปคือไปนั่งนอนจมอยู่กับภาระเนี่ย ไอ้ลูกก็ยังงั้นไอ้หลานก็ยังงั้นไอ้หนี้สินก็ยังงั้นไอ้บ้านก็เก่าๆแก่ๆเอาเลยเมื่อมันไปจมอยู่กับสิ่งนั้นมากๆหนีมา หนีมาเลย หนีมามาใช้สายตาพิจารณามาใช้สายตาหาบุญกุศลเลยเอา ค่าตั๋วก็ไม่มีค่าตรงก็ไม่มีค่าค่าปัดซุ่มอะไร ค่าผ่านด่านผ่านแดนไม่มีหรอก อืมไม่มี เปิดโอกาส ให้เอาบุญกุศลอย่างเต็มที่ไปเลยนี่แหละคือสมบัติของพุทธศาสนา นี่แหละคือสมบัติที่ว่า คนจำนวนมากเนี่ย ถ้ามีโอกาส หรือถ้าเข้าใจจริงๆเนี่ยสามารถเปลี่ยนภพภูมิได้นะ เพราะว่า มันได้สิ่งเหล่านี้มาเนี่ยมันมีอยู่สามอย่างหนึ่งต้องอยู่กับกาลเวลาสองต้องอยู่กับ เขาเรียกอยู่กับกาลเวลาอยู่กับอยู่กับคำเสียดสีนินทาและก็อยู่กับสมบัติที่มันกำลังจะหายไป เออ ไอ้ที่มาสร้างมาสร้างนี่ไม่ใช่ครอบครัวไม่บ่นนะบ่นคือกัน <laughs> นะเนี่ยอันนี้คือก็เรียกว่าต้องทนนะทนคำครหานินทานะ ทนคำครหานินทาและก็ทนกับทรัพย์สมบัติที่กำลังล่อยหลอไปล่อยหลอไป เพราะทำไม อ้าวก็ในเมื่อมันไม่มีแล้วเนี่ยจะมาเสนอหน้านั่งมองยังไงไปเก็บไปขายทรัพย์สมบัติของตนเองมาโป๊ะอีก <laughs> เอออันนี้เขาบอกว่าไอ้สามอย่างนี้เนี่ยนะ สามอย่างนี้เนี่ยถ้าคนมาเที่ยวดูมาเที่ยวชมมาสัมผัสจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนมุมมอง มันก็จะสามารถ คือเขาเรียกว่ามันเปลี่ยนได้นะนะยังไม่ได้มากก็ได้น้อยเนี่ยหรือว่ามันจะไม่เปลี่ยนนี่ <laughs> หรือว่าญาติโยมไปสำนักสงฆ์แก่ๆเก่าๆนี่ไปยกมือไหว้พระประธานมีพระองค์เดียวอยู่ เออแล้วก็มีม้าอยู่ฝูงหนึ่งอยู่ หรือว่าญาติโยมจะไปเปลี่ยนพฤติกรรมจาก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 สิ่งเหล่านั้นมาอยู่ พอไปเห็นสิ่งเหล่านั้นเกิดความศรัทธานี่มันอาจจะเป็นไปได้ บางทีก็มีเหมือนกันนะ อ่ามีเหมือนกัน การเห็นการเห็นสภาพของวัดอย่างนั้นเนี่ยบางคนก็บอกว่าหลวงตา คอยฉันอีกสักปีเถิดนะเดี๋ยวอีกไม่นานหรอก เดี๋ยวครอบครัวของฉันก็จะให้ฉันมาบวชช่วยชีวิตแล้วแหละทนอีกหน่อยนะเออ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  เดี๋ยวหลวงตาจะกวาดเดินวัดคอยมึงมึงจะสร้างมึงจะอยู่กุฏิหลังไหนเดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะซ่อมแซมให้ บางคนไปเห็นไอ้ตัวเก่าๆแก่ๆของวัดเนี่ยเขาก็เกิดความศรัทธาก็มีนะแต่มันจะมีแต่มันจะมีกี่มากน้อยอันนี้ก็ยังคำนวณไม่ได้ มันยังคาดคะเนไม่ได้เออ แต่ว่าพอตมาเห็นอย่างนี้อย่างนี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ย บางคนก็เปลี่ยนจาก ไม่ศรัทธาก็ศรัทธาก็มีคือกันนะ แต่เราก็ยังไม่สามารถจะคาดคะเนและประเมินราคาได้หรอกว่าเออจะมีคนนี่เขาสนใจ ให้ความศรัทธาเนี่ยจะกี่มากน้อยเนี่ยไอ้นี่เราก็ยังไม่ขอยังยังไม่ขอการันตีหรอก แต่แต่ แต่ที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยต้องมีขี้ข้าอยู่แล้วแหละประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าคน แต่รุ่นสองนี่ประมาณห้าร้อยคนนะรุ่นสาม หนึ่งพันคน ไอ้ขี้ข้านี่คือไอ้ขี้ข้าก็คือต้องอยู่กับโครงการนี้จนกว่าจะตายกันไปข้างหนึ่ง อันนี้เขาเรียกขี้ข้า แต่ว่าถ้าในสมัยวรมันโบราณนี้เนี่ยเราลองย้อนอดีตไปซิว่าลองจินตนาการไปซิว่าเมืองมันใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยมันจะต้องใช้ขี้ข้าจะกี่คน <laughs> เออ มันจะต้องใช้ขี้ข้าจะกี่คนโอ้โหมันกละมันใหญ่นะ ไอ้ปราสาทใหญ่ก็เพราะว่าไอ้คุดทะเลสาบเนี่ยคุดทุ่งนามันเป็นทะเลสาบมันก็บ้าเต็มทีแล้วโอ้โหมันใหญ่ขนาดนั้นเนี่ย บ้า มันทำคัดเอาไว้ แต่ว่าเขาก็ทำมาแล้วนะ อ่า เขาก็สร้างมาแล้ว ทำไมถึงเขมรเนี่ย เขาจึงยิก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 ตลอดนี่เนี่ย โอ้โห กระโดดโลดเต้นเลยเนี่ย เพราะเขารู้ว่า อาหารอันโอชะของเขานี่เขาได้มาจากค่าตั๋วค่าตงนะ แต่ถ้าเขาเนี่ยจะได้ปราสาทหิน อีกจากสองสามหลังนี่ก็เท่ากับว่า เขาก็จะไปเขียนป้ายออกเลย อยู่ใกล้ไอ้เนี่ย อยู่ใกล้ศาลโลกยูเนสโกแล้วว่า เหมาหมดทั้งปราสาทแห่งเมืองกรุงพนมเปญเนี่ย แห่งเมืองเสียมเรียบเนี่ย เก็บ สามพัน บาทจะไปเที่ยวตรงไหนก็ไปเที่ยวไปโยมเอ้ย โอ้โห คนหนึ่งต้องเสียเงิน สามพัน บาทนะ อ่า ไปที่ไหนก็ไป เอามาเอาแผนที่ไป แผนที่นี่แจกฟรีนะ อ่า แผนที่แจกฟรี ถือว่าถ้าจะเหมารถก็ได้ เที่ยวทั้งปราสาทในเมืองเสียมเรียบนี่ร้อยหลังพันหลังเนี่ยเอาเหมาไปเลย ทั้งหมดนี่แหละ เอาหมื่นหนึ่งต่อคนหนึ่ง โอ้โห เงินทองนี่มันจะลงไปอยู่ในประเทศเขมรนี่ประมาณสักเท่าไหร่ เรามาคิดดูที มันเหมานะ ฉะนั้นแหละไอ้เขมรนี่แหละ มันจำเป็นอย่างยิ่งที่มันจะต้องมาสร้าง เขาบอกมันได้แล้ว อีกคราวนี้มันอยากจะเหมา ไอ้ค่าตงค่าตั๋วนี่ไม่ต้องไปเขียนมาดอกสองวันสามวันมันเหนื่อยนาย เปลืองค่ากระดาษ เอาเหมาไปเลย เออ เหมามันไปเลย เหมามันไป เพราะเขาได้ผลประโยชน์ในลักษณะเช่นนี้ เอาอย่างปราสาทในประเทศไทยแล้วมันจะพอเหมาได้ไหม โอ้ คงจะไม่ไหวมั้ง ขนาดปราสาทนี้มันมีรูปแบบอยู่แล้วยังไม่มีปัญญาซ่อมเนี่ย ทำไมเรา เขาบอกเอาไว้ว่าซ่อมไม่ได้ มันไม่เป็นของเก่า อ้าว ถ้ามันไม่เป็นของเก่าอย่างนั้นฟันรุดแล้วมันก็ไม่ไปใส่ฟันปลอมแล้ววะ <laughs> เออ ก็ปล่อยมันทิ้งไปเลย ไอ้ห่านี่มันพูดได้ยังไงวะ เออ ก็ในเมื่อฟันมันไม่มี ในเมื่อไตมันไว ไม่ต้องไปหาไตมันเปลี่ยนหรอก อืม ในเมื่อกระเพาะลำไส้ตัดมันทิ้งไป ไม่ต้องเอากระเพาะหมูมาใส่มัน ของบางสิ่งบางอย่างเนี่ยทรงเอาไว้ซึ่งคำว่า การพัฒนาคือการทรงเอาไว้ซึ่งความรูปแบบ แต่บางทีมันก็มีไอ้คนสมองใสอยู่อย่างหนึ่งว่า ถ้าอย่างหลวงพ่อแดงไปถามว่าเฮ้ยกรมศิลป์ทำไมไม่ทำให้มันดีกว่านี้เนี่ยรื้อปราสาทเราก็ตัดหินมาใส่เลยเราก็ใส่มันใหญ่กว่านี้หน่อย โอ้ไม่ได้ดอกหลวงพ่อแดงไม่ได้ดอกมันมันทำลายของเก่าเขา เอาถ้าเกิดว่าของเก่ามันหายไปของใหม่มันก็หายไปพร้อมนะของใหม่ไม่ได้เตรียมตัวมาของเก่าหายไปสุดแล้วแต่หัวมันเถอะ เออทำไมผมก็คงอยู่ไม่ถึงวันนั้นหรอก เราก็เลยมาเห็นแต่ไอ้คำคำนี้อยู่เลยนี่เนี่ย หลวงพ่อก็เลยบอกเอาไว้ว่า ถ้าคืนคิดอย่างนี้เนี่ยมันทำให้ชาวโลกเขาเห็นนะ เขาเห็นความอนาถของสติปัญญา ทำไมล่ะ จะว่าไม่มีเงินก็บอกเขาตรงๆไปเถอะ อืม จะว่าไม่มีเงินก็บอกเขาตรงๆไปเถอะ อย่ามาบอกเขาเลยว่า เออ เรารักษาของเก่า ให้พูดบอกเขาไปเลย ว่าประเทศไทยไม่มีเงินที่จะมาทำให้มันดีได้ ก็เลยเอาไอ้ เอาไอ้ไม้ เอาไอ้เล็กไปค้ำๆเอาไว้นี่แหละ โยมเอ้ย อย่างเงี้ย อืม เขาจะได้เข้าใจ อย่างน้อยๆเขาจะได้มา มา ไม่ต้องมาถามซ้ำซาก แต่ถ้ามาเป็นของหลวงพ่อแดงนี่นะ ป๋า รื้อมันทิ้งไปเลย สร้างผังให้มันขึ้นมาใหม่ คือทำให้คนนี้เนี่ยมาเรียนประวัติศาสตร์ใหม่ เขาก็ถามว่า อ้าว ทำไมพระแดงทำไมถึงบ้าขนาดนั้น รื้อของเก่าทิ้งหมดมาชาติปางก่อนเนี่ย ข้าแค้นใจซะเหลือเกิน ทำไมถูกชัยวรมันที่เจ็ดด่า หาว่าข้าขี้เกียจมากเกินไป ชาตินี้จะล่อมันให้ใหญ่กว่านี้อีกนะ เดี๋ยวจะเดินทางไปหาชัยวรมันที่เจ็ด จะไปถามท่านว่า ใหญ่ขนาดนี้เนี่ย จะใหญ่ขนาดนี้สะใจแล้วหรือยัง <laughs> ใหญ่ขนาดนี้สะใจแล้วหรือยัง คือจริงๆชีวิตของผู้สร้างชีวิตของผู้นำเนี่ยมันมีความท้าทายเนี่ยนะ แต่มันก็ไม่อยากจะไปพูดบอกให้ชาวโลกเขารู้หรอก จะพูดเฉพาะแต่กับชัยวรมันที่เจ็ดเท่านั้นแหละ เพราะว่าคืออยู่ในกันมานานเนี่ยใช้ชีวิตในการก่อสร้างปราสาทหินมานานเนี่ย อ่า สร้างมานานเนี่ย แล้วทำไมยายเฟืองสกุณาเนี่ยเขาพยายามโจมตีโวยวายเราอยู่ตลอดเวลาเลยไม่อยากให้ไอ้วัดเขาเรียกว่าเมืองศรีหนครแห่งนี้เนี่ยสำเร็จประโยชน์ จริงๆแล้วเนี่ย ก็อย่างที่ว่านี่แหละ คนเราเนี่ยไม่ได้สร้างบุญ และไปครอบครองสมบัติคนมีบุญมันยิ่งแคบใหญ่นะ แต่ถ้ายายฟงยายเฟืองเนี่ยสร้างบุญเอาจริงๆจังๆเรื่อยผู้นำเนี่ยสร้างบุญเลย สร้างให้มันหมดบ้านหมดช่องหมดคฤหาสน์อันหนึ่งในใจเขาจะไม่แคบหรอก แต่เพราะว่ากรรมเวรที่เขาได้สร้างเอาไว้ก็คือหนึ่ง กินชาวบ้านจนจนตายไปข้างหนึ่ง อ่า แล้วก็ครอบครองส่วนที่มันเป็นสมบัติมหาจักรพรรดิ แม่บุญสักบาทจึงไม่ทำเลยนะเนี่ยนี่ไม่ทำเลย ทีนี้สมบัติมหาจักรพรรดิเนี่ยมันไปบีบบังคับให้เขานี่กลายมาเป็นซาตาน เอายกตัวอย่างให้ฟังเอาอย่างครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยรับซองมารับซองมาเนี่ย แล้วไม่สร้างคุณประโยชน์ให้กับวัดวาอารามพระพุทธศาสนานี่มารมาผจญเลยนะไอ้เจ้าเนี่ย มันเกิดอาเพศในตัวของมัน มันเกิดอาเพศ เพราะว่าปัจจัยเงินทองมันคือเขาเรียกปัจจัยเงินทองก็คือปัจจัยสี่แหละปัจจัยปัจจัยสี่ก็คือ นำไปบริโภคในส่วนที่ว่าเออมันพร่อง ในเมื่อถนนหนทางวัดมันพร่องก็เทมันใหม่ซะเลย อย่าไปเดินได้จะเหยียบไอ้ไวเมตร ตีนมันบาดทะยักแล้วจะตายก่อนได้เป็นเจ้าคุณ <laughs> เออเทมันใหม่ <laughs> เออเทมันใหม่ไปเลย <laughs> ฉะนั้นเหตุที่เขมรเนี่ยเขามีอุปนิสัยงี่เง่าและก่อใจไม่ค่อยเป็นบุญเป็นกุศลเนี่ยเพราะหนึ่ง เขาอยู่บนแผ่นดินของมหาจักรพรรดิ ทีนี้มหาจักรพรรดิเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกับแผ่นดินของพุทธเจ้า เพราะว่าทำไมล่ะเพราะว่ามหาจักรพรรดินี้ก็คือโพ